ขึ้นหน้าเรา
อันนี้คืออะไรนะคะ เกาะอะไรนะ
เกาะยายเท้า
เกาะยายเท้าเย
ทะเลทะเลแหวก
ทะเลแหวก เนี่ย ในรอบรอบหลาย ๆ เดือนเนาะ
รอบหลาย ๆ ปีเลย
รอบหลาย ๆ ปีดูก้อนหินนะคะ
พี่หกสิบแปดปีพี่มาเนี่ย
เท่าไหร่นะ
หกสิบแปดปี
จะหกสิบแปดปีแล้วเหรอที่มันจะแหวกอย่างเงี้ย
แต่รู้ว่ามีทะเลแหวก
จริง ๆ แล้วอ่ะ ตรงนี้จะเป็นเวลาน้ำขึ้นนะคะ จะเห็นดูดูทะเลค่ะ ทะเลสีขาว ดูสาหาดทรายสีขาว
อ่ะแล้วถ่ายให้เอาเอาอ๋อ
อันนี้คือปิงทะเลค่ะ
ไปผมดูในข่าวที่เขาไปจับมาแล้ว
โอ้โหอันนี้นะ โอ้โหนิ่มมาก
อาจารย์เท่มากเลยอ่ะ
นิ่มมากค่ะ
สวยมาก
มีแต่น้ำข้างใน
มีแต่น้ำอ้อเหรอ
อืม
โอ้เจ้าเขากินอะไรกันมาของมันเนี่ย
ฮะ
คนขโมยเก็บ